เอาเท่าที่ได้ไหม โฟกัสครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะขอต้อนรับหนึ่งล้านดวงแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในโซนต่างๆ ในการจัดมาชมงานของเราเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่าน นุ่งสบาย แน่นอน และที่สำคัญงานนี้นะฮะยอยศยิ่งฟ้าอยุธยา ที่ร่วมนะฮะในการที่ถ่ายทอดผ่านตัวละครซึ่งเป็นตัวละครที่สำคัญอย่างมรดกโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ใช่ครับเราสองคนนะฮะรับหน้าที่
ให้ทวิน เถิดประทับ ประดับ สมัย ภาษาสังคนดีเสีย อยุธยา หัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงเวลาที่มีความสุขฉันมีน้ำตาอยู่นองหน้าเวลาที่ฉันต้องทนทุกเวลาสนุกฟังมุกตลกฉันเองก็ยังหัวเราะออกมาไม่ยังมีใครหรือไม่สบายฉันเองก็ยังต้องกิน
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
กายห่มสบายนุ่งโจงกระเบนแบบนี้นะฮะซึ่งเป็นภาพบรรยากาศที่
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ท่านสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามสิบสี่ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน ตั้งแต่นั้นเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์จังหวัดของเราให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากสำหรับกิจกรรมสำคัญในการจัดกิจกรรมนั้นจะมีในเรื่องของถนนกินเส้น
ชาวไทยนะฮะแล้วก็อยู่ใน ใจของแฟนๆเสมอมานะครับ หล่อไหมครับทุกคนครับ หล่อมากๆนะฮะ สาม สอง หนึ่ง
และนี่ก็คืองานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก
ว้า ว
The Million Lighting in the World Heritage
รายการของเรานะครับผมจัด
เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวปิดไฟไม่เห็น กี่วิอ่ะ ยี่สิบ